หมื่นหนึ่งตีครับ
อ่ะวอร์มอน
วอร์มอนตีครับหนึ่งหมื่นหนึ่งหนึ่งเช็คครับ
หมื่นสี่ครับ
เตะครับตีครับหนึ่งหมื่นหนึ่งครับ
ประตูไม่ต้องเปิด
ตีครับ
ไม่ตายว่ะ
ตีครับ
เอาละครับก็สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเข้าสู่ช่วง deck นี้เล่นยังไงนะครับวันนี้ผมจะมานำเสนอชุดใหม่แกะกล่องนะครับนั่นคือ deck ของเจ็ดบาทนั่นเองนะครับซึ่ง deck ที่ผมจัดขึ้นมาในวันนี้นะครับค่อนข้างมีความแปลกละมั้งนะครับเพราะว่าดูมาจากหลายๆ deck จากต่างประเทศด้วยเอามาผสมผสานกับการเล่นของเรานะครับต้องบอกก่อนว่าหลายๆคนคงงงว่าเอ๊ะทำไม deck เจ็ดบาปครับถึงมีอินเตอร์ซิลอยู่ในนี้ด้วยซึ่งเป็น deck ของ Royal Knight นะครับผมใส่ออกมาเนี่ยเพื่อที่จะให้มีความเอ่อมีต่างชื่อออกมาเพราะว่าตัวของประตูเนี่ยมันต้องการตัวดิจิมอนต่างชื่อทั้งหมดเจ็ดชื่อและตัวนี้มันสามารถเปิดไข่ออกมาปุ๊บแล้วเอามาเสียบใต้ของประตูได้นะครับก็ทำให้มันมีต่างชื่อเพิ่มอีกหนึ่งชื่อแต่ว่าถ้าเกิดเปิดไอ้นี่ออกมาเป็นใบแรกเนี่ยมันก็ทำให้ประตูนรกของมันเนี่ยไปอยู่ใต้อินเตอร์ซิลก็ทำให้ตัวของมันเนี่ยไม่ได้ทำลายตัวดิจิมอนตอนเมื่อเข้า turn เราแต่ก็ลงพวกเจ็บบาปได้ฟรีๆเหมือนเดิมนะครับก็วิธีเล่นยังไงเดี๋ยวรอดูแล้วกันครับ ส่วนใบอื่นในเจ็บบาปเนี่ยหลักๆก็คือเราแค่ต้องการให้มีหลุมให้ได้มากที่สุดนะครับการโม่นะครับหรือการทิ้งมือมีประมาณสักอย่างเช่นเดมอนนะครับลงมาปุ๊บจะระเบิดดิจิมอนที่ บี ดี พี น้อยที่สุดนะครับพอระเบิดปุ๊บดูเลเวลของเขาแล้วก็เลเวลเท่าไหร่ก็โม่ตามนั้นส่วนเบลเซมอนลงมาปุ๊บก็โม่สี่ใบนะครับแล้วก็มีแรมอนทิ้งการ์ดมือหนึ่งใบเพื่อจั่วสองอันนี้เป็นการที่ดีมากแล้วก็พร้อมกับตัวของซิสเตอร์นะครับก็ทิ้งมือเหมือนกันช่วงเริ่มต้นเนี่ยแรมอนกับซิสเตอร์จะเป็นใบที่ดีมากๆเพื่อต้องการทิ้งเจ็ดบาปในตอนแรกเพราะว่าพอเข้า turn ที่สองปุ๊บเนี่ย ซิสเตอร์หรือแรมอนถูกทำลายปุ๊บจะเอาตัวของเจ็บบาปเนี่ยมาเสียบที่ใต้ของไข่หรือว่าตัวของประตูนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยผมใส่ตัวของยามาโตะเข้ามาเนื่องจากว่าพอเข้า turn ตัวเองปุ๊บเนี่ยดิจิมอนของเราตายเราสามารถ tap ยามาโตะเพื่อเอาหนึ่ง mem อีกหนึ่งได้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีเรื่องของ option นะครับ option เนี่ยผมใส่มาจะมีตัวของเอ่อ option ของเบลเซมอน X นะครับแล้วก็ รีเมมอน X นะครับอันนี้น่าจะเป็นประจำสามัญอยู่แล้วนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยน่าจะเป็นตัวของ นี่ฮะเอ่อตัวของ กินหนึ่งนะฮะแล้วก็หยิบการ์ดดิจิมอนสีสีม่วงสองใบขึ้นมือนะครับซึ่งเอามา loop เล่นกับตัวของ Rune Mode ได้เพราะว่า combo ของมันเนี่ย ยังไงก็ได้มันลงค่อนข้างน้อยอยู่แล้วแล้วก็โบทับ Rune Mode อีกทีนึงเพื่อคุมกระเดือกฝั่งตรงข้าม เมื่อคุมได้ปุ๊บเราก็จะสามารถตั้งบอร์ดได้เร็วขึ้นแล้วก็สามารถที่จะเอาตัวในหลุมที่เป็นเจ็บปากเนี่ยมาเสียบใต้ของประตูได้อีกทีหนึ่งนะฮะคือพูดค่อนข้างยากอยู่เหมือนกัน <laughs> ดังนั้นเนี่ย การถ้าเกิดเราเจอดิจิมอนที่กันบึ้มขึ้นมาเนี่ยผมก็ไม่มีวิธีแก้เหมือนกันนะครับก็รีบวิ่งให้ได้ไวที่สุดก็พอนะครับเพื่อให้หลุมเยอะเมื่อมีครบเจ็ดใบปุ๊บเราก็จะสามารถเรียกโอกุโตมอนออกมาได้นะฮะจะโวทิ้งก็ได้ก็แล้วแต่เราแต่ปกติที่ผมเล่น deck นี้จะไม่ค่อยได้โวเพราะว่า deck ที่โวเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ deck กับพวกที่มี sleep mode ของเบลเฟมอนนะครับอันนี้ผมไม่ได้ใส่มาดังนั้นผมไม่รู้วันนี้จะเจอ deck อะไรบ้างก็มารอดูแล้วกันนะฮะ
Three, two, one, fight!
อ่ะมาพี่บูธเรามาหาคนเริ่มก่อนนะพี่
ครับ
นี่สิบหกครับ
สิบหกเป็นเลขที่ดีครับ สิบห้าห้าครับ
นี่ เลขที่ดีจริงด้วยพี่
ทำไมอยากอยากเล่นก่อนเนี่ยอยากเล่นก่อน
โอเคครับหนึ่งสองสามสี่ห้าเช็คก่อนต้องมูหรือเปล่าอ่าดูท่าแล้วไม่ต้อง
ปั๊บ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  ไม่เล่นครับ
<laughs> โอเค
ไม่เล่น
ผมวางก่อนเลย
มี Tamer ใช่ไหมครับ
มี Tamer ใช่พี่
โอ้โห เป็นอะไรที่ดีครับเป็นอะไรที่ดี
เป็นเด็กที่พร้อมแล้ว นี่ครับ
เหมือนมานั่งแก้เลย หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคครับ
นะฮะมา
ครับเชิญครับ
ฟักไข่ขา
คร
จีบีมอนันะฮะอีโวเป็น
บ
วอมมอน
ครับผมสวยๆครับ
ส่งสี่ครับมาเลยไดสเกตเคน
ค่อนข้างดีครับจั่วครับ ฟัก ไข่ครับไข่เรียกไข่มาเสียบข้างหน้าอีกทีหนึ่งครับ
อือหือ
คราวนี้ลบพวกเจ็บบาปลงมาลงสดจากมือลบสาม พอดีตอนนี้มันยังไม่พอนะฮะ ไม่พอบนสนามผมไม่มีดิจิมอนแล้วห้าลงไปผมลงลูเจมอนครับ
อืม
จะจะลบห้าจ่ายห้าจากสี่ไปหนึ่งลงมาปุ๊บเปิดสามใบ หยิบเจ็บบาปหรือแองเจิลหนึ่งใบขึ้นมือ โอ้ my god เอาเจ็บบาปใบนี้ขึ้นมือครับนอกนั้นทิ้งครับแล้วผ่านครับ
โอเคเขา turn จั่วครับ อืม เขามีเบลเซมอนขึ้นมือไปซะแล้ว
ทำไมครับกลัวโดนลดล่างครับไม่ดันด้วยลงฟรีไหมฮะ
อ่ะงั้นผมไม่ดันงั้นผมไม่ดัน ลงฟรีลากมาครับ
ครับผม
นี่วอมมอนเปิดสามครับ
อ่า
สอง สามเยี่ยมกูด
no good ครับ
หยิบวีมอนครับ
<laughs> ครับ
ที่เหลือใต้กอง
อ่าฮะ
จากนั้นลงไดซึเกะเคนอีกใบหนึ่งครับ
โอ้โห
อ่าเดี๋ยวยังไม่เล่นยังไม่เล่น
เข้าเทอมผมจั่วครับอ่ะ
ครับ
ซับเป็นเฟกครับเอาไข่เสียบไข่ครับแล้วก็ระเบิดดิจิมอนทุกตัวของตัวเองครับตู้มครับอันนี้ตายจากนั้นเมื่อระเบิดสำเร็จปุ๊บสามารถเอาเจ็บบาปหนึ่งใบมาแปะแต่ไม่มีครับ
ดูเจเล็กๆยังไม่เป็นเด็ดเจ็ดบาปใช่ไหมพี่
ใช่แล้วล่ะแล้วเราจะทำอย่างไร
ต้องรอโต
อืมอันนี้ลบสามลบสามเป็นลบหก ลบหก ดูไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เลยอ่ะ แต่ต้องทำครับลบหกครับอันนี้จ่ายห้าครับ
ครับผม
จากสามไปสองครับโม่ตัวเองสี่ใบครับ
โอ้
ดีเลยครับ
มีเก็บของ
ครับผมตอนนี้หลุมยังไม่ถึงสิบถ้าถึงสิบมันจะลดล่างได้สองขั้นหนึ่งตัวโอเคแล้วผ่านครับ
โอเค อ่ะจบ turn พี่นะครับวอร์มอนจะขึ้นมือเข้า
ครับผม ครับ
turn จั่วครับ โอเคก็
จะรูดแล้วเนาะ
ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น
เฮ้ย
แต่ว่าอ่ะผมลากก่อน
<laughs> อ่ะฟาร์มก่อนเนาะ
ไบสเกตใบแรกอ่ะนี่
อ่าเชิญครับ
มาก่อนวีมอนหนึ่ง สอง
อืม
สามโอเคหยิบืเป็นสติงมอนครับ
อ ม อิมมีอยู่แล้ว
จากนั้นอีกใบหนึ่งครับ
<laughs> ครับผม
วอร์มอนฮะ
อ่าฮะ
เปิดหนึ่ง สอง สามโอเคหยิบทั้งได้หยิบทั้งหนูเคนแล้วก็
อ่ะ
เอ็กซ์ วีมอน
เอ็กซ์ วี Mon
ครับผมขึ้นมือ
ค่อนข้างดีครับดีดีเกินไปครับ
ใช้ได้เลยใช้ได้เลย โอเค อ่าเอาเอาเลยดีไหมเนี่ยอ่าพอพอแหละถ้าถ้าโจทย์เจอเวลห้านะ
ไปฮะเริ่มยังฮะ
อ่ะเรามาหาเวลห้ากันดีกว่า
ครับผม
โว้ จั่วครับ
ได้ไหมฮะ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะฮะ
โวครับ
อ่าฮะ
จั่วครับอ่า
ยังไง
ยังไม่มา
ยังไง
งั้นผมแท็บเอาไปเมืองตึ๊ด
ครับผมอ่าบวกสองเป็นศูนย์
อ่า
สองตัวนี้ตีไม่ได้ต้องโจเปสนะฮะ
<laughs> ผมผ่านทำไมผมโจเกตไม่ได้อ่ะ
โอเคข้อเธอผมที่สี่ครับจั่วครับอ่ะไข่ครับเสียบครับอ่ะระเบิดตัวเบเซมอนครับเบเซมอนเมื่อออกจากสนามเอา เจ็บบาปหนึ่งใบครับมาเสียบไข่ครับ โอ้โหมีใบเดียวด้วยนะเนี่ยเอาลูเจมอนครับ
ครับผม
อันนี้ไข่ถ้าระเบิดสำเร็จเอาเจ็บบาปหนึ่งใบมาเสียบครับเอาเบเซมอนมาเสียบครับ
โอเค
อ่าโอเคครับตอนนี้ผมลบ ลบเก้านะครับ
แทบจะลงฟรี
ตอนนี้มีต่างชื่อแค่สามชื่อลบเก้า
โอ้โอ
จ่ายสี่ครับลบเก้าครับ เป็นศูนย์ครับอ่ะฝั่งนู้นมีมากกว่าครับกลับบนและกลับล่างครับ
อืม กัดบนและกัดล่างคือ
ครับกัดเลเวล
ทำลายเวลสิไอ้ทำลายคอสูงสุดก่อน
ทำ ใช่ข้อสุดๆครับ
แล้วก็คอต่ำสุดนำมา
ครับต่ำสุดอ่ะคราวนี้ทุกท่านที่ฝั่งข้ามหนึ่งตัวถูกทำลายได้หนึ่งเมมครับตายสองตัวบวกสองเมม
ปั๊บปั๊บ
เป็นสอง อืม <laughs> อืม จะทำยังไงกับเกมข้างหน้าดี ลงซิสเตอร์ครับสามครับสองไปหนึ่งครับ ลงมาปุ๊บทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ ทิ้งใบนี้ครับจั่วสองใบหนึ่งสองแล้วผ่านครับ
โอเคเข้า turn ครับ
What the fuck
เข้า turn จั่วครับ
<laughs> ครับ
โอเค
อืม
อืมอ่ะดันวอร์มอนออกไปครับ
มาแล้วสินะ
ไม่กดไม่กดไม่กด <laughs> ไม่มี
ไม่กดเลยเหรอทำไมไม่กดอ่ะ ไม่มี
มีมีแต่แบบไม่ใช่ตัว search หาของอะพี่
อ๋อบอกว่าเมื่อกี้เรากลับไปแล้วดิ
ใช่ เอ่อ อ่ะตีไปเลยครับ
ตีเลยเหรอจริงไหมเนี่ย
ไม่คิด <laughs> ไม่คิดอะไรแล้วพี่
สามพันครับ
อ่ะตายครับ
อันนี้ถูกทำลายเมมบวกหนึ่งครับของรีเวมอนครับ
ได้เลยครับ
ทำอะไรต่อครับเนี่ย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันขึ้นมาอะไรเยอะแยะขนาดนี้
<laughs>
ตายแล้ว
เดี๋ยวดีๆที่ไหนนี่เล่นดีๆ
เล่นดีๆนะจริงจังนะเนี่ยมือผมอะ
โอเคครับอันนี้ไข่ครับที่ดาวซิลครับเสียบครับ
โอเคครับอุ้ยมีอีกนะซิลด้วย
อ่ะ อ่ะระเบิดตู้มครับอันนี้เอาความสามารถไข่เอาหนึ่งใบเสียบ ที่เป็นเจ็บบาปและเจ็บบาปมีใบเดียวครับใช่ครับ นี่ฮะ คราวนี้ผมมีต่างชื่อคือไข่ของประตูอิกราซิลหนึ่งสองสามเป็นห้าคราวนี้ลบสิบสองครับในการลงของเจ็บบาท แล้วผมต้องทำอย่างไร
อืม
อ่ะลงฟรีครับ
ครับผม
ลงมาปุ๊บโม่ตัวเองสี่ใบครับสวยๆครับ
โอ
โอคุโดมอนครับเท่ครับ
้
โอเคครับไม่มีให้ลดล่างครับใบนี้เป็นลัช
เคกับเคเอ็กซ์นี่คือคนละชื่อกันไหมหรือชื่อเดียวกันโอ
คนละชื่อคนละชื่อต่างชื่อ้ ค่อนข้างดีครับค่อนข้างดีหนึ่งหมื่นหนึ่งตีครับ
อ่ะวอร์มอน
วอร์มอน มิสเมมโมรี่ครับ
ครับผม
ไปหนึ่งครับโม่ตัวเองสองใบแล้วก็จั่วหนึ่งใบครับ อืม จากนั้น อืม กดดีเลยครับเอารูนหมวดขึ้นมือครับ
ครับผม
แล้วโบเลยครับ <laughs> รูนหมวดจ่ายห้าครับจากหนึ่งไปสี่ครับแล้วจั่วหนึ่งครับผ่านครับลดทั้งบอร์ดห้าพันครับ
อันนี้ อันนี้มันคุมกำเนิดกันนี่ว่ะพี่เอ้าเขาเดินจัว
ใครใครใครก็ชอบคุมครับ
อ่ะฟักไข่ครับอีโวเป็นเจ้านี่วีมอนนะครับโวจัว
ครับ อือฮึ
อืมในเมื่อเขาคุมกำเนิดเรานี่นี่
เฮ้ย
จับนอนหนึ่งตัวแล้วส่งตัวที่นอนสูงสุดสิบตัวไปใต้กองครับ
ครับมีตัวเดียวครับ
<laughs> อ่ะผ่านเลยครับ
โอ้ไม่มีนี่เลยอ่ะ
ไม่มีให้ดูด
ก็เทิร์นจั่วครับโอเคครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เขาจะออกมาได้กันเหรอ อ่ะลงฟรีอีกรอบนึงครับ
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่
อ่ะลงมาโม่สี่ใบครับ ไม่มีอะไรนะฮะไม่มีอะไร ตีครับหนึ่งหมื่นหนึ่งหนึ่งเช็คครับ
หมื่นสี่ครับ
เตะครับ ค่อนข้างเศร้าครับ
เอาโอ้ย
ค่อนข้างเศร้า
เราได้เยอะแน่
นั่นสินะ นั่นสินะ
ๆไม่ได้ยัดใช่ไหมพี่เบลตาย
เอ้ยไม่ตายเพราะว่ามันมันตายจากการต่อสู้ไม่นับครับ
อ๋อต่อสู้ไม่ได้โอเค
ต้องตายด้วยเอฟเฟกต์ <laughs> อืมเอฟเฟกต์ตัวเองก็ได้ใช่ไหมถ้าอย่างนั้น ค่อนข้างยากเลยอ่ะพอมันเหลือเมมเยอะไม่รู้จะจ่ายอะไรดีอ่ะ
<laughs>
เออโคตรยากเลยอ่ะอ่าถ้าผมนี่จ่ายสี่ปุ๊บเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งปุ๊บโอ้โหมันแพงไปปะวะ
ผมขอจ็อกสักหนึ่งตัว
อ่ะ จ่ายหนึ่งครับ
โอ้ยเก็บเก็บของ
โอเคเก็บของสองใบครับ หยิบหนึ่งครับ
แรมอน
ไลมอนดีไหมนะ มันก็ดีแหละนะ แล้วก็หยิบเบลครับ
ครับผม
อืม อ่ะลงแลมอนครับ
ครับผม
ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบครับผมทิ้งเป็น นี่
อืม
จั่วสองใบ อืม โอ้ให้เยอะอ่ะจ่ายสี่ครับไหน <laughs> เอ่อเอาเจ็บบาปหนึ่งใบครับจากหลุมหรือมือครับไปเสียบใต้ไข่ครับหรือว่าประตูผมเสียบเป็นเดมอนครับแล้วผ่านครับ
กี่ชื่อแล้วนะ
ครับตอนนี้เป็นหกชื่อครับ
โอเคยัง
<laughs> ต้องรอ turn หน้ารอ turn หน้าหรือเปล่านะ
เธอหน้าเราก็ยังรอดอยู่ใช่ไหม
หรือเปล่านะ
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ
มีไหมฮะ
ไม่มีครับ
จริงวะเนี่ย
จริงผมไม่ได้หลอก แลมอนจะถูกทำลายแต่ไม่ได้ยัด
ได้ยัดครับเพราะความสามารถไข่ครับขอให้ถูกทำลายก็พอด้วยเอฟเฟกต์ถ้าเกิดเคลียร์นี่ได้ก็ไม่มีอะไรยัดครับ
อืม โอเค งั้น ถ้ายัดก็จะเป็นเจ็ดเราก็ต้องรออีกหนึ่ง turn
ใช่ต้องรอจบ turn เรา
ได้
<laughs>
Tamer ครบครัน อ่ะหยิบสองใบครับ
ครับผมอ่าฟ้าเขียว
ฟ้าหนึ่ง อืม อืมชะลอเข้าไปอีกหนึ่ง turn แล้วกัน ใต้กล่อง
ทำไมมีเยอะจังอ่ะ
มีแค่สองใบนะหมดแล้วครับ
<laughs> ก็เธอ
เป็นสีเขียวไม่ต้องหวังอะไรแล้วฮะ
มีสองใบใช่ไหม
ครับ
ลงฟรีครับ
อืม
โม่สี่ใบครับ อืม ตีครับหนึ่งหมื่นหนึ่งครับ
ประตูไม่ต้องเปิดหรอกไม่ต้องเปิดประตูหรอกแค่เบลตัวเดียวนี่แหละ
<laughs> ใช่ครับ
ลุ้นโหมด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 
อืม <laughs> สะกิดเฉยๆอืม
ลุ้นโหมด
เออไว้ก็ได้ปะ อ่ะลุยหมวยทีนึงครับ
ครับผม
ไปสี่โอห้าจนหนึ่งครับ
อืม
ลงยามาโตะสองครับ ไปสอง
อืม
แล้วก็ ลงไปพิธีดีไหมเนี่ย ลงสี่ครับ ไปสองผ่านครับอ่ะเด้งสามครับ
โอเค ยังไม่ครบ ชื่อใช่ไหม
ยังไม่ครบครับต้องรอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกต้องรอตัวนี้ตาย
ใช่
โอเค
ลบห้าพันอยู่ครับ
ได้พี่
จะมีอีก option อีกนะ
ไม่มี ไม่มีหรอกแต่ว่าเราต้องเล่นอย่างอื่นอ่ะอีโวในไข่ครับ
ครับผม
จวนหนึ่ง โอเค
เข้า turn หน้าผมระเบิดผมลบอีกห้าพันนะ
ใช่ เพราะอย่างนั้นเราควรจะ โวในไข่ไปเลย
ใช่ ใช่ใช่
นี่ครับ จั่วครับผ่านแล้ว
เข้า turn จั่วครับ ตู้มครับลบห้าพันครับ
อืม
เสียบหนึ่งใบครับ เสียบเป็นเบลเฟมอนครับ อืม แล้วก็เห็นถูกทำลายครับแท็บครับบวกหนึ่งเมมครับ
ครับผม
เป็นสี่ อันนี้ลบสิบสอง
อ่ะหรือเจครับผม
จ่ายหนึ่งครับ เลือกครับจะทำลายดิจิมอนเทมเมอร์ถ้าไม่ทำลายยิงสีเขียวทิ้งครับผมมือหนึ่ง
เอาไป ผมมีเยอะพี่ผมมีเยอะ ผมมีเยอะเลย
โมสามครับเป็นศูนย์จั่วครับ
ครับผม อืม
อ่ามุกโอมาหลุมเกินสิบใบหยิบ option สูงสุดสองใบขึ้นมือครับ
ครับผม
ครับผมหยิบเป็นนี่ครับ
อืมอืม
แล้วก็ เลี้ยวกู โอ้โหไม่มีอะไรน่าสนใจ หยิบเป็นเคนะ <laughs> ขึ้นมือนะฮะ
ออปชั่นเคเหรอ
ใช่ อืม บวกเมมครับ
อืม
เป็นสอง อ่ะ ใจหนึ่งครับ เป็นหนึ่ง
โอเค
อ่ะทำลายลิลิตทิ้งครับหยิบสองใบขึ้นมือครับ
อืมอืมแสดงว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บวกเมมจากลิลิต
ใช่ครับ
อืม
อืมหยิบสองใบนี้ขึ้นมือครับ
แหมสองใบนี้
ครับอันนี้ตาย
อันนี้มันย้อนวัวกี่ขั้นนะพี่
ย้อนโวสองขั้นครับ
โอเคครับ
เห็นเจ็บบาทถูกทำลายครับ
โอเคยัด
แถบครับ
อ๋อเรียกมาเลย
<laughs>
เอาผมเอาจริงๆผมจะโดนเบลตีจนตายเนี่ย
โม่สี่ใบครับ <laughs> ผมจะหมดแล้วเนี่ยอ่ะ
โอเค
ตีดีไหมเนี่ยกำลังคิดอยู่
อ่าถ้าตีแล้วตายนี่ผ่านพังแล้วพี่
ตอนนี้ลบอยู่เท่าไหร่ห้าพันป่ะ
<laughs> สีเขียวผมลบด้วยเหรอ
ไม่ใช่เมื่อกี้ลบห้าพันป่ะ
ใช่ลบบอร์ดลบเพื่อค่าพันอยู่พี่
ถ้าลบหมื่นหนึ่งอะคิดว่าไง
หมื่นหนึ่งก็ไม่ไหวอยู่นะ
แต่เราออกไปแล้วหนึ่งตัวเนี่ยดี อ่ะตีครับ
ไม่ตายว่ะเราลบโดนลบหมื่นจริงเหรอเนี่ย อืม
ครับ
โอเคได้พี่เขาเธอจัว
<laughs>
ผมก็จะเลยเดี๋ยวแหละลองสด
เฮียจริงวะเนี่ย
สี่ หก สองอ่ะผมเอาดักกันหนวดไปยันประตูพี่ไว้ก่อน อย่าเพิ่งแตกนะประตูอ่ะ
โอเคครับเข้าเทอมพี่จั่วครับหมดแล้วครับ
อ้าว
ตู้มแตกครับลบอีกห้าพันก็ไม่ตาย
โอเค
เสียบหนึ่งใบครับแต่ก็ยังไม่ครบอยู่ดีนี่เราเล่นอะไรมาเนี่ย <laughs> อ่ะเอารีลิฟมาเสียบ อันนี้แท็บอืมบวกหนึ่งเมมเป็นเก้า
ครับ
ลบทำไมเยอะแยะล่ะนี่
สำหรับเพื่อนๆที่ไม่รู้นะครับ
ครับ
โอคูโดในหลุมมันจะระเบิด
<laughs>
แต่ว่าผมเอาดราก้อนโหมดแบบสดๆมายืนยันประตูไว้อยู่
อืมสด โอ้ my god
รัดได้สักสองที
นั่นน่ะดี ผมลืมคิดไปเลยว่าเออว่ะเรามีเด็กหมดนี่นา <laughs> อ่ะส่งฟรีครับ
ครับไม่มีให้ย้อนโว
ตีครับ
เฮ้ย ไปใต้กล่องเด็กไม่หมดแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เด็กไม่หมดแล้ว เสร็จแล้ว
โอ้ ไปหนึ่งครับ
ครับผม
พิงเคครับ
โอเค ระเบิดอู้
อืมพิงเคใบนี้ อ่าโอโฟเท่าไหร่
เอาโฟสี่ครับผม
สี่ ไปห้า ไม่อยากจะลงอะไรแล้วครับไม่อยากลงอะไรแล้วครับ
<laughs> ลงแล้วเดี๋ยวจั่ว
ผ่านครับ
โอเคเขาเทิร์นจั่วครับ เอ่อโหลดลบห้าพันอยู่ กดไม่ได้เลย อ่ะดันออกไปก่อนครับผม
ครับผม
อ่า
ไม่ใช่แจมมิ่งเนาะ
ไม่ใช่ครับเสียดายตรงนี้แหละพี่ อ่ะ อีโวครับผม
เชี่ย อ่ะไม่มีอะไรนอนดีกว่า
วอจั่วไม่มีอะไรให้นอนครับ อืม ไม่กล้าตีเลยอะ <laughs> ไม่กล้าตีเลย
นี่พี่ นี่พี่ก็จะเพแล้วเนี่ย
โอเคงั้นเราก็ไม่ต้องตี <laughs> ผ่านแล้วครับ
เออ
ยันประตูไว้
เออเข้าเทิร์นจั่วครับ เออว่ะ มันมีวิธีไหมนะ ไม่มีจริงเหรอ อืม
อ่ะย้อนโวอีก
ไม่มีให้โม่แล้วครับย้อนไหมครับ
สอง ย้อนสองขั้นเนาะ
ใช่ครับ
โอเค
ซูโดมอนเหรอครับไม่มีครับ
ซูโดมอนก็โวไม่ได้
ตีครับ
ไม่แนวหมื่นสาม
อ้าวแตกครับ
อ้าวตาย
บ้า แถบครับเป็นบวกหนึ่งครับเป็นสี่
แย่แล้วพี่แย่แล้ว
แย่มากๆเลยครับผมไม่มีวิธีเอาเข้าครับ ไม่มีวิธีแล้ว จ่ายเจ็ดครับ ผ่านครับ
<laughs> ผมก็เดิน แล้วก็พักไข่บอกแล้วก็ผ่านเดินนะพี่ เล่นเพลินเกินห้ามใจ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เล่นเพลินนะ
เออไม่ไม่คิดว่าจะโดนไอ้นั่น
เอาละครับก็จบลงไปแล้วครับสำหรับแมตช์ที่ผ่านมานะครับต้องบอกค่อนข้างพลาดเยอะมากเพราะมัวแต่โม่นะครับดังนั้นเนี่ยวิธีเล่นจริงๆเนี่ยผมอาจจะพลาดตรงที่ว่าทำไมตอนขุดเนี่ยน่าจะต้องขุดบิลเซมอน X ขึ้นมาเพราะว่าบิลเซมอนอยู่บนมือนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราลงบิลเซมอนปุ๊บเราสามารถเอาบิลเซมอน X เนี่ยโวทับอีกทีนึงเพื่อที่จะทำให้ยิงสีเขียวของฝั่งตรงข้ามได้ตามหลุมของเราทุกๆสิบใบนะครับยิงหนึ่งใบอันนี้คือจุดหนึ่งที่ต้องพลาดแต่ว่าการเล่นของฝั่งนู้นเขามือไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทำให้เรารู้สึกไม่ไม่กลัวเรื่องของอีพี อีพีดามอนที่โผล่มานะฮะ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับแต่เห็นว่า Rune Mode ผมค่อนข้างใช้บ่อยมากเพราะว่าชอบเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็ตัวของนี่อีกอันนึงตัวของลูเจมอนนะครับลูเจมอนเนี่ยเป็นตัวที่ถ้าเกิดต่อให้เขาการเอฟเฟกต์แล้วมันไม่มีเอฟเฟกต์บึ้มขึ้นมาเนี่ยเราสามารถที่จะ heal หนึ่งแล้วก็ตัด skill เขาอีกหนึ่งใบนะครับก็ถือว่า สร้าง damage ได้อีกเหมือนกันนะครับก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับ deck เจ็บบาปของผมนะครับก็ลองไปปรับใช้กันดูผมคิดว่ามันน่าจะเล่นได้ดีกว่านี้นะฮะ <laughs> โอเคผมก็ขอฝากช่องตัวเองด้วยครับช่องโอวูดแล้วก็ฝากช่อง Magic Dojo ด้วยนะครับที่ ลงคลิปนี้ขึ้นมานะฮะและเราไว้เจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ